สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผานสามนะครับใบยี่สิบหกนิ้วครับตัวนี้นะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับหรือรถไทฟอร์ดนะครับ เป็นผานใส่รถรุ่นใหญ่นะครับครับสภาพสวยนะครับ ใบเต็มนะครับ ใบเต็มใบยี่สิบหกนิ้วครับ ตัวนี้มีคัดท้ายให้นะครับ มีคัดท้ายให้แต่ว่าไม่ได้ใส่ไว้นะครับโครงสร้างสวยนะครับ ผานไม่ออกไม่ดามนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ใส่รถรุ่น M นะครับ รถไถใหญ่นะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีเขียวครับ ไถดีครับรุ่นนี้ ไถดีนะครับ ใบเรือเยอะๆนะครับ ใบเรือเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แท็กเตอร์ครับ สาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เพจ Facebook นะครับภูมินทร์แท็กเตอร์นะครับ ช่อง YouTube ภูมินทร์แท็กเตอร์ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ